สวัสดีครับผมพี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาพอกับดอลลาร์นะครับมื้อนี้วันที่ 26 มกราคม พศ 2566 พี่น้องนะครับ มายกเสาเอกเสาโทบ้านบ่าวเฒ่าพี่น้องนะครับ ดอลลาร์มาสวยพี่น้องมื้อนี้นะครับ
โอ้ย มาสวยแล้ว
เอาเพิ่นว่าเก้าโมงเก้านาทีแม่นบ่
แล้วล่าแล้วแล้ว
ดอลลาร์ดอลลาร์ก็มา
เอาเพิ่นคือว่าเก้าโมงเก้านาทีครับ ว่าเก้าโมงก็เลยเปล่าแลนมาเลย
ดีมากๆท่านผู้ชมร่วมแสดงความยินดีกับบ่าวเฒ่า
นะครับผม ครับ
ประสบความสำเร็จอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะคะ
ครับ ครับคุณแม่
มาอยู่บ้านปีแรกจะได้ออกรถ
ครับ ครับ
รถทะเบียนรถเพิ่นห้าห้าห้าศูนย์เนาะ
ครับคุณแม่
วันนี้ก็มาได้ยกบ้านก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
ครับ
ก็ให้ได้มีความสุขได้อยู่บ้านเฮาเสียที่เนาะ
ครับ ครับส
ครับ
บ่ต้องดิ้นรน
าธุครับคุณแม่
อืม
ครับผม
บ่ต้องดิ้นรนกระวนกระวายตื่นมื้อเช้ามาก็เสียกระสนไปทำงานกรุงเทพเนาะ
แม่นครับคุณแม่ ครับผม
ใช้ชีวิตบ้านบ้านเฮาก็มีแต่ความสุขความเจริญต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนาะ
ครับ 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 ขอบคุณครับคุณแม่ครับผม
ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ
ครับ
ถูกหวยไปด้วยกันจัดสองหกไว้ด้วย
สองหกครับ
ครับ
ยกวันไหนออกวันนั้น
แม่น
ทีมงานพ่อช่างคมแมันบ่ครับ
ทีมงานพ่อช่างคม
ยกวันไหนออกวันนั้น
ยกวันไหนออกวันนั้น
มื้อนี้วันที่ 26 มกราคมนะครับ
ครับ
จัดบนไว้ก็ได้
2566 ครับ
ครับ เอาคุณแม่ชอบ
ครั้งแรกนะ
ชอบตัวใดงวดเนี่ย
สอบหนึ่งกับห้า
ชอบหนึ่งกับหาเนาะครับ
แม่นหนึ่งกับห้าสอบหนึ่งกับห้า
อืม
หนึ่งกับหาในจับคู่เลยบ่ครับผมว่าหรือว่าแยก
ศูนย์ห้า จับคู่เลย
จับคู่เลย
อืม
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าถ้าไม่มีในนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะ
ครับ
หนึ่งเจ็ดห้าต้องติด
อืม
ต้องติด แต่ว่างวดนี้มักที่จะติดนำกันมานำกันเลยหนึ่งเจ็ดห้ากับหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
ครับ ครับ ครับ
ชอบที่จะมาด้วยกัน
ครับ
ครับผม
คิดว่ามันจะมานำกันบ่สองตัวกับสามตัว
มาน้ำกันได้บ่ครับ
แม่นแม่น
อ่า
คิดว่าจะมานำกันนะ
หนึ่งเจ็ดห้า
แม่น
นะครับ
ต้องมานำกัน
เจ๊แดงบอกว่าสิมาน้ำกันเด้อพี่น้อง แล้วก็ตัวเลข
อืม
ยกบ้าน ยกเสาเอกเสาโทเนาะบ้านบ่าวเถาพี่น้อง
วันที่สองหกเนาะท่านผู้ชม
สองหกมื้อนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับผม
รวยๆถูกหวยไปด้วยกัน
ทีมงานพอช่างคมนะครับ ไปยกบ้านหลังใดวันที่เท่าใดออกตัวนั้นพี่น้องงวดนั้นก็ยกบ้านน้องมดเนาะ
แม่นสิบห้า
นะครับสิบห้าก็ออกหนึ่งห้า
สิบห้าเพิ่นก็บอกอยู่ถ้ายกหลังใดออกหลังนั้นเพิ่นว่างวดจะนั้น
ครับ
ครับ
งวดไปยกเฮียนหมดนั่นน่ะ
ครับ
ยกมือใดออกมือนั้นเพิ่นว่า
ครับ ยกมือใดออกมือนั้น
แต่ว่ามันตรงเลขเพิ่นนำสิบห้ากับสิบหกมันตรง
ครับสิบห้ากับสิบหก
แต่ตอนนี้มันบ่ตรงกับพิจารณาเอาเป็นแนวทางอาจสิมาหรือบ่มาก็ได้
ครับ
ครับ
อืม
มันตรงกับเลขพ่อช่างคมบ่ครับงวดนั้น
งวดนี้บ่ตรง
งวดนี้ก็มีโอกาสเด้ครับ เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน เลขพ่อคมเก้าสองเก้าสาม
อ๋อ อ๋อ
แปดสองแปดสาม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับผม
เออสร้างคม
หนึ่งครับ เลขพ่อคม
เก้าหันลงมาเป็นหกหกหันขึ้นไปเป็นเก้า
อ่า
ครับ
ออกเก้าสอง
ครับ
เนาะ
มีโอกาสได้ครับผม มันอาจจะกลับหัวได้
แม่น
อืมๆนะครับผม
แล้วหัวเป็นเก้า
ยกเสาเอกเสาโทบ้านบ่าวเฒ่าพี่น้องนะครับได้ตัวเลขแนวทางจากเจ๊แดงนำนะครับ
หลายเสาอยู่ข้างหน้าก็เสาข้างหน้าก็เสา
นะครับ จักเสาครับนี่โอ้
จักจัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แสนเท่าไหร่นี่ค่าสร้าง
แสนเอ็ดครับ
เอาบ้านคือถูกแท้
<laughs>
ร่วมเบิดบ่ร่วมเบิด
เฮ็ดให้แอดเพิ่นซื่อๆนะครับ
เฮ็ดให้แอดมินนะครับ ช่องบ่าวเฒ่า
อ่า
ทีมงานพอช่างคมนะครับผม
งบประมาณประซื้อซื้อของนี่
ครับ
บ้านมหาดบ่เบิดหลายเด้เบิดประมาณสามสี่หมื่นหนึ่งเอ้ยสามสี่แสนหนึ่ง
แม่นบ่แม่ สามสี่แสน
แม่น
ผมก็กะไว้ประมาณนั้นแหละแม่
ค่าสร้างอีกประประมาณหกแสนในบ้านพระหัตถ์น่ะ
ถ้าเพิ่นโชคมาเพิ่นสิตื้มให้ดอก
ครับ
อ่าแม่นเนาะมาสั่ง
เอาเดี๋ยวเพิ่นสิมีติปให้ดอก
เราซื้อเองบ่บ่บ่หลายเด้บ่เบิดหลาย
ครับแม่ ครับ
อืมของพระหัตถ์บ่เบิดหลายซื้ออุปกรณ์ซื้อของ
ผมก็ตั้งไว้ซ้ำนั้นแหละแม่
แม่น อืม
ครับผม
น่าจะห้าแสนหรือห้าแสนนิดๆสร้างเพิ่นเอาปลูกปัน
อืม
ไกลไกลครับอยู่
หึ
ไกลเพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ของแพงปูนก็แพง
ประมาณหกแสนเนาะ
พอคมฟันธงไปครับโค้งสุดท้ายฟันยัง
อืม
ผมไปซื้อศูนย์หา
อ่า
ครับ
กับหนึ่งหาหาหนึ่งลอตเตอรี่ไว้
ได้มาแล้ว
ครับ
ครับ
ฝันว่าได้อัน ไปว่านเขา
อืม
ครับ
จัดลอตเตอรี่ไว้
หือ ฝันพร้อมบ่ครับพ่อ
อ่า คิดว่าห้วย อาจจะโดน
ครับ อ๋อ นะครับ พี่น้อง
ก็ฝันว่าได้ไปว่านเขาได้ไปดำหน้าไปหยังเกี่ยวกับเขานี่ เขาเห็นว่างวดทุกงวดที่
ครับ
ครับ
ผ่านมา
ครับ เก้าสองเก้าสามแปดสองแปดสาม
คันพาได้คันฝันว่าได้เงินบ่เข้า
ล่างศูนย์
บ่ครับ
จำไว้
ห้าหนึ่งห้า
ก็ฝันว่าได้เงินนี่บ่เข้า
อ่า
จำไว้ฝันว่าได้เงินบ่เข้า
ทางคมมาฝันดีนะครับ ของคุณแม่ล่ะ
ฝันว่าได้เข้านี่
ของคุณแม่นี่มี มีหยังกันแม่
หนึ่งติดหนึ่งติดห้าติดเจ็ด
ติดหนึ่งติดห้าติดเจ็ด
ถ้าบ่มีสามตัวนี้นี่สิบ่ถูกหวย
ครับ
ครับ
ทุกงวดเลย
ครับ
ทุกงวดเลย
ติดหนึ่งติดห้าติดเจ็ด
ติดหนึ่งติดห้าติดเจ็ด
แนมมานี่เฮ็ดคลิปมานี่
แล้วจับจับคู่คุณแม่มาคู่ใด
สิบห้าแล้ว
สิบห้า
สิบห้าก็ตรงกับพอช่างคมตัวครับนี่
ห้า
ครับแม่นเจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้าอืม
อ๋อนะครับ
ก็ตรงกัน
ห้า แต่เพิ่นว่ามันสิบ่มานำกันบ่มานำกันก็ใส่เจ็ดห้านะ
ครับ อืมเจ็ดห้าก็งามเลยครับผมว่า
ห้าแม่นเจ็ดห้าถึงรอบมันจะต้องมาแล้วเดะ
เจ็ดห้า ครับ
แม่นครับมันสิมาช่วงนี้ล่ะ
ถึงรอบมันจะต้องมาแล้ว
ช่วงหลังปีใหม่นี่ล่ะ ครับ
เอาครับ คุณแม่เพิ่นก็มาร่วมแสดงความยินดีนะครับผมแล้วก็ทีมงานแอดมิน
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ก็มาหลายช่อง
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
ครับผม เพิ่นมาบ่ทันเนาะครับเนาะ
ประสบความ
ครับ
ครับ
สำเร็จ ประสบความสำเร็จแล้วเราก็ภาคภูมิใจเนาะ
อืม
ครับ
ครับ
คือหมดคือหมด Channel
ครับ
ก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
เอ่อบ่าวเฒ่าอีกประสบความสำเร็จก็เป็นความภาคภูมิใจของผู้ใหญ่ของแม่
ครับ ครับ
ครับ
ที่ให้การดูแลลูกหลานสนับสนุน
ครับ แม่นก็ได้แม่เพิ่นเป็นตัวอย่างนะครับเนาะ
ในการทำมาหากิน การทำมาหาเงิน
ครับ อืม
อืม ครับผม
ครับ
ก็ยินดี
ครับผม
อ่านะครับ ผมมือนี้ก็ยกเสาเอกเสาโทนะครับบ้านบ่าวเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
เอาบ่าวเฒ่าจะพาไปเบิ่ง
ดอลลาร์ก็มาร่วมงานวันที่ 26 มกราคมพี่น้องมือนี้นะครับทีมงานพอช่างคมนะครับ รับเหมาคือเก่านะครับ คุณพ่อเพิ่นก็ได้บอกแล้วนะครับ ว่าถ้ายกบ้านหลังใดวันที่เท่าใดนะครับ ตัวเลขมักสิมาพี่น้อง แต่ทุกๆครั้งนะครับสิตรงกับเลขของพ่อช่างคม แต่งวดนี้นะครับ อาจสิบ่ตรงพี่น้อง แต่ว่ามันกลับหัวนะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง
ขึ้นป้ายแล้วช่างคม
ตัวเลขของพ่อช่างคม ครับผม
วิ่งแปดลองเก้าแปดสามแปดสองนะครับเนาะ
เพิ่นเอามาทางนี้มันเหรอสิสะท้อนแสง
ครับ มันอาจสิ
ต้องเอาไปไว้ทางนั้น
ครับ
เอาเอาไว้
นี่ครับพี่น้องตัวเลขพ่อช่างคมนะครับ เบิ่งกันอีกที่นะครับย้ำกันอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพิ่นเขียนใส่กระดาษไว้ให้หม่องที่มาเฮ็ดงานนะครับผมวิ่งบน 8 กับ 9 เดเด่นที่ 8 นะครับ จับคู่ให้4คู่คือเก่าพี่น้อง 8 3 8 2 9 3 9 2 นะครับหมวดนี้มีลางพร้อมนะครับผมลางเพิ่นวิ่งล่าง 0 กับ 1 นะครับ จับคู่ให้4คู่นะครับผม 0 5 0 4 1 5 1 4 นะครับงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พศ 2566 พี่น้องนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นหมายเลขบัญชีนะครับ สนับสนุนปลายปากกาคุณพ่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันพี่น้อง
ตัวได้ล่ะ
นะครับ นี่ครับผมของ
โอ
พ่อช่างคมนะครับเมื่อกี้ก็ได้คุยกับบ่าวเฒ่าไปแล้ว
้ สังคมนะครับ ครับผม
ครับมือยกเสาเอกเสาโท
ครับ
ทีมงานพ่อช่างคมยกบองไดตัวเลขออกของนั่น
ครับ
นะครับ
อยู่เฮียมอนมันนี่ก็ออกคู่งวดเด้
อ๋อ นะครับผม แมนครับ
ให้ถือคู่งวดเลยนะครับผม
ครับ อ๋อครับ
ใส่ใส่
เอาคุณพ่อคุณเอามาให้เบิ้งลอตเตอรี่มาให้เบิ้งพร้อมนะครับผม
หนึ่งห้า ปาตัว
จัดชุดนี้มาฝันว่า
อ๋อ ครับ
ได้ว่านเขา
โอ
ครับ
้
อืม
อืม
แสดงว่าเข้าแล้ว
เลยเอามาโชว์ อืม
ครับผม
แสดงว่าเอาเข้า
คิดว่า สิเขานี่บ่เนาะ
ครับ ครับ
อืม
โอ้งามเด้พ่อ
ฮะ
หาหนึ่งนี่
โทรสั่งได้จังได
บ่
อืม
อืม
ครับ
นี่ละจัดมาโอ้ฝันได้ไปว่านเขาว่าซั่น
ห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง
ครับ
ครับ
ห้า
ครับครับ
หนึ่งหาหาหนึ่งกับศูนย์หา
ขอให้ออกด้วยด้วยถูกหวย
บ่หาศูนย์บ่หาศูนย์บ่เอา
มันโมมี
มันบ่มี
มันบ่มี
งาแล้ว ครับดังทั่วประเทศนะครับ
บอกตรงๆ ตรงบอกตรงๆ
ครับ
อันนี้ก็ยังเหลือใบเดียวหนึง
อืมนะครับผม
อืม นี่แหละครับ
อ๋อนะครับพี่น้อง
อืม ของพอสร้างเพิ่นจัดไว้
ครับ
อืม จัดไว้แล้วก็มาฝันว่าได้ไปบ้านเขาตามผมเว้าแหล้วครับ
ครับ
อืม
ครับผม
ครับผม
อืม ผมก็คิดว่าที่เขาอยู่
อืมครับ
เขาแล้วคำว่าได้บ้านเขาเนาะ
อืมเห็นบ่
เข้าล่างอีกแน่นอน
ที่เหลือบ่
เข้าล่างอีกแน่นอนงวด
นี่ครับผม
อืมไอเห็นมองว่านั้น
นี้ เข้าแน่
จัดไว้แล้วก็ฝันว่าได้ไปดำนา
ครับ
ก็ยังเขาอยู่
เข่าเต็มๆเลยนะพ่อเนาะ
อ่างวดเก้าสามเนาะแอดเนาะ
เต็มๆตรงๆเลยครับ
ครับ
อ๋อพี่น้อง
อ่างวดนี้ตัวเน้นกับวงกลมไม่ให้นี่บ่พ่อ
ครับวงกลมไว้แล้วครับ
ครับ
อืม ตามนั้นเลยครับ
ตามนี้เลยพี่น้อง
ผม อืม
ๆผู้บ้านเฮาเพิ่นคือบอกศูนย์หนึ่ง
อืมศูนย์หนึ่งกันนั่นนี่ครับเนี่ย
เพิ่นว่าสิมีศูนย์อยู่เด้
อันนี้คือข้างล่างเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
ศูนย์ห้าหนึ่งห้าศูนย์สี่หนึ่งสี่ดูกันอีกรอบเนาะค่ะมีเบอร์บัญชีค่ะปลายปากกาเพิ่นเขียนติดไว้พร้อมเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอไว้นะคะข้างบนกับแปดสามแปดสองเก้าสามเก้าสอง
ถ้ามันขึ้นบนก็ ครับก็จะลืมมือยกน้ำเด้อครับ FC เอ้ย
สองหกบ่
ครับสองหก
สองหกวันยกนะครับผม
ครับผม
แต่ไปใส่สองเก้า
ครับ
อืม
ได้เก้าสอง
ครับถ้ามันกลับหัวมากก็ดีนี่แหละครับ
อาจจะกลับหัวเป็น 92
แมน
เก้าสองสิบเป๊ะ
ถ้ามันกลับหัวขึ้นก็เก้าสอง
FC ถามว่าเป็นหยังสังคมคือให้หลายสุดแต่งวดนี่มันบ่แม่นหลายสุดนะครับกับบน
ล่างก็บน
บนกับล่าง
ว่า
บนกับล่างนะครับบนสี่สุดล่างสี่สุดเท่านั้นนะครับผมเพิ่นเพิ่นเพิ่มเลขล่างมาให้ใน
ครับ อืม
ก็ดีตัวเพิ่นให้นั่นนะ
งวดนี้ เออ
งวดก่อนเพิ่
ไอ้
นะครับผม
นก็ถูก
ถ้าบ่มักล่างก็เล่นแตะบุญก็ได้ อืมเพราะว่าก็เขียนไว้ให้อยู่เลยครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้มักล่าง
ล่างบน
มักล่างแต่ว่าคิดว่ามันจะออกบน
อืม อ่า
คิดว่านะ
ก็ซื้อไปเลยบนล่างนะครับ
อ่า
บนล่าง
ผม อืม
ล่างนี่คิดว่าจะไปออกบน
อ่า ครับผม
แต่ว่าแน่
ครับ
ครับเอาแคปหน้าจอไปพิจารณาเป็นแนวทางเด้อครับผมตัวเลขแนวทางของพ่อช่างคมนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
ครับ
ต้นคลิปไปเพื่อว่าสองพันห้าร้อยหกสิบห้าว่าท่าน
ครับ บ่เป็นหยังนะครับ
มันมันปีใหม่มันเคยสิ้นกับหกห้าแหม
ครับ
เมื่อนั้นเขียนให้แอดผิดมา เขียนวิ่งกับเจ็ดแม่นบ่
เออ สิสิบ่แม่นบ่
คิดว่าอยู่ดิ เออ
ครับ
บัดนี้มันมาตัวจริงมันแล้วมันก็สิถืออยู่ดอก
ครับ ครับผม
ผมคิดว่าแปดกับเจ็ดแล้วงวดน่ะผม
หมดมันไปซื้อตัวใดไว้หลายมันหนึ่งหานี่บ่ว่ามันซื้อไว้
อืม
บ่
หมดชาแนลเพิ่นซื้อไว้หลายอยู่เดะ
ครับ
ครับผมนี่ก็แนวทางของพ่อช่างคมนะครับ ผมพิจารณาเบิ่งวิ่งบนแปดกับเก้านะครับ จับคู่ให้สี่คู่เหมือนเดิมนะครับแปดสามแปดสองเก้าสามเก้าสองนะครับ เน้นที่แปดนะครับ ผมกะเน้นที่แปดสามกับแปดสองนะครับสำหรับเลขบนนะครับครับเลขล่างครับผมให้มางวดแรกนะครับ
ครับ
วิ่งล่างศูนย์กับหนึ่งนะครับ ผมจับคู่ให้สี่คู่นะครับศูนย์ห้าศูนย์สี่หนึ่งห้าหนึ่งสี่นะครับ เน้นที่ศูนย์ห้ากับหนึ่งห้านะครับ ผมท่านผู้ชม
ครับ
มักตัวใดก็จังค่อยไปจัดซื้อจัดหานะครับ ผมตัวเลขทุกตัวทางทีมงานของเราก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
ครับ
มักก็ตามบ่มักก็พลาดไปก่อนเด้อครับ ผมท่านผู้ชม ครับสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเราขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ครับ หลังจากที่หมดหมัดได้กล่าวลาแล้วนะครับ ดอลลาร์คงสิบ่ต้องเว้าหยังหลายพี่น้องนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดี รวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ